ก่อนอื่นก็ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าสเต็มเซลล์คืออะไรสเต็มเซลล์เนี่ยเป็นเซลล์จิ๋วๆนะครับที่มีอยู่มากมายในร่างกายเปรียบเสมือนช่างซ่อมที่มีความสามารถพิเศษ สามารถแปลงร่างเป็นเซลล์ชนิดต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ผิวหนังเซลล์กล้ามเนื้อเซลล์กระดูกหรือแม้กระทั่งเซลล์ระบบประสาทนะครับซึ่งตัวสเต็มเซลล์นะครับมีความสามารถเป็นช่างซ่อม คือจะทำการซ่อมแซมทดแทนเนื้อเยื่อที่สึกหรอเสียหาย มีความสามารถเป็นช่างก่อสร้าง สร้างเซลล์ใหม่ๆทดแทนเซลล์เก่าที่เสื่อมสภาพตัวสเต็มเซลล์นะครับพูดง่ายๆมีความจำเป็นในการทำให้อวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็ฟื้นฟูร่างกาย นอกจากนี้ยังมีความสามารถช่วยชะลอความแก่ชราได้ด้วยครับทีนี้เวลาที่เราแก่ตัวมากยิ่งขึ้นนะครับสเต็มเซลล์เนี่ยมันก็จะเริ่มสูญเสียความสามารถในการแบ่งตัว เริ่มสูญเสียความสามารถในการแปลงสภาพเป็นเซลล์ชนิดต่างๆทำให้ร่างกายเราเกิดความเสื่อมสภาพ แล้วก็แก่ตัวลงนั่นเองครับทีนี้กลไกในการเกิดการเสื่อมสภาพของสเต็มเซลล์ก็มีหลากหลายนะครับ ข้อแรกคือเรื่องความเสื่อมของ ดี เอ็น เอ การสั้นลงของหางเทโลเมียร์ ข้อที่สองนะครับเป็นเรื่องการเสื่อมสภาพของไมโตคอนเดรีย แล้วก็ข้อที่สามนะครับคือการเปลี่ยนแปลงของตัว microenvironment นะครับ ตัว microenvironment เนี่ยก็คือสภาพแวดล้อมที่คล้ายๆกับเป็นที่อยู่อาศัย แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงของสเต็มเซลล์นั่นเองครับทีนี้ทั้งสามปัจจัยนี้นะครับจะเกิดขึ้นช้าเร็วมากน้อย นอกจากเรื่องพันธุกรรมและปัจจัยภายในแล้ว ยังเกี่ยวข้องกับปัจจัยภายนอกหรือคือไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนั่นเองครับซึ่งปัจจัยที่ทำให้สเต็มเซลล์เสื่อมสภาพเร็วก่อนวัยอันควรก็จะมีอยู่ หก ข้อด้วยกันครับ ข้อแรกนะครับคือเรื่องของการอักเสบครับ การอักเสบการมีสารอนุมูลอิสระสูงในร่างกายทำให้สเต็มเซลล์เสื่อมไวได้ ข้อที่สองเป็นเรื่องการสัมผัสสารพิษนะครับไม่ว่าจะเป็นสารพิษโลหะหนักในพวกยาฆ่าแมลงใน พี เอ็ม สองจุดห้า ในสภาพแวดล้อม ตรงนี้ก็ทำให้สเต็มเซลล์เสื่อมก่อนวัยอันควรได้ครับ ข้อที่สามเป็นเรื่องอาหารการกิน ข้อที่สี่เป็นเรื่องของความเครียด นอนน้อย ขาดการพักผ่อน ขาดการออกกำลังกาย ข้อที่ห้านะครับอันนี้ไม่น่าเชื่อเลยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับไมโครไบโอมหรือตัวแบคทีเรียในลำไส้ ถ้าเกิดว่าแบคทีเรียในลำไส้หรือแบคทีเรียในร่างกายของเราเสียสมดุล อันนี้ก็มีข้อมูลว่าทำให้สเต็มเซลล์เนี่ยเสื่อมสภาพก่อนวัยอันควรได้เช่นเดียวกันครับ ทีนี้เราจะทำยังไงไม่ให้สเต็มเซลล์ของเราเนี่ยเสื่อมสภาพก่อนวัยอันควร หมอก็อยากจะมาแนะนำสี่วิธีง่ายๆนะครับ วิธีแรกเลยนะครับ คือเลือกอาหารการกินให้ดีครับเราควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง น้ำตาลสูง หรือว่าพวกอาหารแปรรูปนะครับ เพราะว่าอาหารเหล่านี้กระตุ้นการอักเสบของร่างกายครับ แล้วก็นอกจากนี้อาหารที่ไขมันสูงเนี่ยยังทำให้เกิดพวกเมทิเลชันที่โครงสร้างของ ดี เอ็น เอ ด้วย แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ แนะนำให้เลือกทานผักผลไม้ที่มีตารับรองนะครับ ว่ามาจากแหล่งกำเนิดที่เป็นออร์แกนิกปลอดสารพิษ ผักผลไม้บางชนิด เช่นพวกบรอกโคลีผักเคล หรือว่ากะหล่ำนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสารบางตัวที่ช่วย boost เอนไซม์ในตับทำให้ตับขับสารพิษให้ดีขึ้น ก็พบว่าสามารถช่วยยืดอายุสเต็มเซลล์ในร่างกายเราได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนข้อที่สองนะครับคือต้องเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายนะครับ เช่นพวกโอเมก้าสาม ซึ่งตัวนี้นะครับเราก็จะได้จากพวกแซลมอน flaxseed หรือว่าพวกถั่ววอลนัทนะครับ หรือเราจะทานอาหารเสริมพวก fish oil ก็ได้นะครับ แล้วก็ ทานสารพวกคาเทชินจากชาเขียว ทานสารพวกแอนโทไซยานิน ซึ่งเราจะได้จากผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับ เช่นพวกสตรอเบอรี่บลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่เป็นต้นนะครับ ข้อที่สามกับข้อที่สี่นี่ก็ basic มากเลย คือเราต้องอมีการออกกำลังกายให้เพียงพอนะครับ ส่วนข้อที่สี่คือต้องนอนให้เพียงพอ มีข้อมูลนะครับว่าถ้าเรานอนน้อยกว่า สี่ ชั่วโมงเนี่ยความสามารถในการเคลื่อนตัวของสเต็มเซลล์เนี่ยจะลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นควรจะนอนพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือสาระความรู้จากทาง Max Wellness Clinic นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Stem Cell แล้วก็วิธีชะลอความเสื่อมของ Stem Cell นะครับ ถ้าใครมีปัญหาอยากสอบถามก็สามารถฝากไว้ที่ช่องทางด้านล่างได้เลย หรือถ้าใครอยากจะเข้ามาปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับเรื่องการชะลอวัยหรือสุขภาพทางเพศ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ